สีเหลืองครั้งนี้แหละฉันจะชนะแกให้ดู
ฉันก็อยากให้นายชนะบ้างแต่ฉันมีลูกที่ต้องเลี้ยงอะ
หุบปากแล้วตายไปซะ
นายไม่ฟังฉันเลย
ทำพ่อหนูอีกแล้วเหรอ พ่อจ๋าหนูมาแล้ว ใครทำพ่อ มานี่เลย
ตายไปซะเถอะเอาหายไปไหนวะเนี่ย
คุณบังอาจทำพ่อหนูอย่างนั้นเหรอหนูจะกินตับคุณและฆ่าคุณซะ
เอาเฮ้ยไอเด็กนี่
อยากตายใช่ไหม ด้วยพลังทั้งหมดของฉัน ฉันจะฆ่าแก
ฮะลูกอย่าทำนะเดี๋ยวพ่อทำเอง
เอานึกว่าจะห้ามเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ไม่นะฉันอยากชนะบ้างอ่ะ
<laughs> ลูกนี่เก่งจังเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห สงสารตัวร้ายจังเลยตายอีกแล้วอ่ะ โอเคครับผู้ชมครับก็จบไปแล้วสำหรับอมองนะฮะเป็นการ์ตูนที่มันมากๆเลยนะก็อย่าลืมไปดูต้นฉบับด้วยนะครับโอเค ก็นั่นแหละนะครับก็คลิปนี้อยากจะมาขอบคุณทุกคนที่ดูเฉยๆนะขอบคุณจริงๆที่ ยังกลับมาดูช่อง bas za studio นะฮะ <laughs> นั่นแหละช่องผมก็เล่นเกมชิวๆนะฮะยิ่งอนาคตถ้ามีคอมเนี่ยผมจะดีใจมากๆเลยนะตอนนี้ก็จะซื้อแล้วนะเอ้ยถ้าได้คอมมาจะดีมากๆเลยนะฮะโอเคนั่นแหละนะครับก็รอติดตามได้นะฮะแล้วก็สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับการพากย์หรือว่าเล่นเกมอะไรก็ บอกเข้ามาได้นะฮะผมก็พร้อมที่จะทำให้นะถ้าหากผมแบบว่าทำได้นะครับโอเค ก็นั่นแหละนะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะฮะแบบมีความสุขไงกับการได้แบบดูผมเงี้ยไม่ใช่แบบว่าดูแล้วเคร่งเครียดไปก็เดิมไม่ใช่นะเพราะว่าทุกๆวันนี้เราก็มีแต่เรื่องเครียดใช่ไหมล่ะกลับมาจากโรงเรียนหรือกลับมาจากที่ทำงานก็มีแต่เรื่องเครียดอยู่แล้วไงแล้วพอแบบมาดูแบบเนี้ยเครียดกว่าเดิมไม่ใช่นะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผม bas za studio ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ ทุย ลิ้นพันโอเค bye bye นะฮะเจอกันคลิปหน้าครับผู้ชมก็นั่นแหละอย่าลืมติดตามผมงานด้วยนะ bye bye เจอกันคลิปหน้าครับ bye bye รักทุกคนนะ